กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะ หลายๆท่านนะครับก็ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับนะก็รักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัยนะส่วนคนที่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักคนรอบตัวก็ว่ากันไปนะนี่คือ ธรรมดาของชีวิตมนุษย์เรานะครับนะความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับเพียงแต่เราจะ หันไปเจอหรือเปล่าหรือว่าเราจะให้ความสำคัญตรงนั้นหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับแนวคิดของเรานะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับ แกงมะรุมโต๊ะจีนคืออะไรนะแล้วก็มีเพื่อนท่านหนึ่งถามมาเกี่ยวกับเรื่องแผลนะเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องแกงมะรุมกับโต๊ะจีนก่อนนะครับ แกงมะรุมโต๊ะจีนเนี่ยไม่ใช่ของกินนะครับนะต้องบอกแบบนี้นะครับนะมันเป็นคำพูดเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับสำหรับแกงมะรุมนะครับนั่นก็คือการ ถูกลุมทำร้ายนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับมีนักโทษหลายๆคนนะครับมาลุมทำร้ายนักโทษคนเดียวลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแกงมะรุมนะเสิร์ฟแกงมะรุมให้นะครับ1ถ้วย2ถ้วยก็ว่ากันไปนะครับนะชุด2ชุดนะครับคนมากคนน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ลักษณะของการลุมทำร้ายเขาเรียกว่านะครับได้กินแกงมะรุม นะมีการเสิร์ฟแกงมะรุมให้กับนักโทษคนนั้นคนนี้นั่นหมายถึงว่านะครับ นักโทษหลายๆคนเนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะทำร้ายนะ หรือว่าโต๊ะจีนนะครับลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับเป็นการ ลุมกันนะ โต๊ะจีนนะครับถ้าเป็นลักษณะข้างนอกก็คือนะครับ6 7 8 คนนะครับนั่งรวมกันกินอาหารแต่ถ้าคำว่าโต๊ะจีนข้างในหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่า6 7 8 คนนะครับหรือว่า4 5 คนก็แล้วแต่นะครับ ลุมทำร้ายคนคนหนึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะเรียกว่าโต๊ะจีนนะครับนะส่วนมากนะครับโต๊ะจีนเนี่ยจะมีผ้าคลุมด้วยนะผ้าคลุมโต๊ะนะครับนะ วิธีการก็คือนะครับเอาผ้าห่มนะที่ใช้ในการห่มนอนที่ใช้ในการห่มกันหนาวนี่แหละนะครับนะ คลุมนะโต๊ะไว้หรือว่าคลุมคนนะที่จะถูกลุมกินโต๊ะเนี่ยนะครับไม่ให้เห็นคนที่ถูกทำร้ายลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าลุมกินโต๊ะจีนนะทีนี้นะครับสำหรับแกงมะรุมหรือว่าโต๊ะจีนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการมุ่งทำร้ายอย่างเดียวนะครับบางทีมันเป็นการหยอกกันนะเวลาเราจะออกจากเรือนจำนะสมมุติว่าพรุ่งนี้จะปล่อยตัวปุ๊บนะครับ เย็นนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ จัดโต๊ะจีนให้นะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับนะแต่เขาไม่ได้เอาถึงขนาดว่าเลือดตกยางออกนะครับเป็นการหยอกกันเป็นการนะครับกระเซ้าเย้าแย่กันก่อนที่จะออกจากเรือนจำนะ หรือบางคนนะครับนะเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำใหม่ๆปุ๊บนะครับร่างกายยังไม่ฟื้นตัวนะครับเสพยาเล่นยานะครับเวลานอนตอนเช้าเนี่ยนะครับไม่อยากจะลุกนะเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วก็ไม่ลุกไม่ตื่นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าของลงหรือว่าของตายนั่นเองนะครับนะยิ่งคนที่เสพยาบ้ายาไอซ์พวกนี้นะครับนะต้องใช้เวลาฟักฟื้นนานพอสมควรนะครับดังนั้นเข้าไปใหม่ๆปุ๊บนะครับ เวลาเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณไม่ลุกเพื่อนๆก็นะครับ จัดแกงมะรุมให้จัดโต๊ะจีนให้นะนอนอยู่ดีๆนะครับโดนผ้าคลุมปุ๊บนะครับ 4-5 ตีน 6-7 ตีนนะครับแถวๆนั้นนะครับก็จะสะกิดสะเกาเพื่อให้ตื่นขึ้นมานะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ตื่นขึ้นมานับยอดเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาภายในห้องนะเจ้าหน้าที่อาจจะลงโทษเป็นหมู่คณะอาจจะลงโทษทั้งห้องดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณแล้วเรายังไม่ลุกเรายังไม่ตื่นนะของตายเกิดอาการเพลียนะครับนะเพื่อนๆก็จะแจกแกงมะรุมให้กินนะครับถ้วย2ถ้วยหรือบางทีก็จัดโต๊ะจีนให้นะโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กก็ว่ากันไปนะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะนี่คือลักษณะที่1นะครับเป็นการกระเซ้าเย้าแหย่เป็นการปลุกการเตือนกันนะมันจะไม่มีการบาดเจ็บนะครับนะมันจะไม่มีความรุนแรงสักเท่าไหร่นะแต่ลักษณะที่2นะครับเจ็บจริงเล่นจริงนะครับไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันแมนนะครับนะเป็นการลงโทษนะครับบางครั้งบางคราวเนี่ยเวลาเราเข้าไปในเรือนจำนะครับเป็นคดีข่มขืนเป็นคดีนะครับเกี่ยวกับเพศฆ่าพ่อฆ่าแม่ลักษณะแบบนี้นะครับนั่งอยู่มุมห้องเวลาขึ้นเรือนนอนนะครับเพื่อนๆก็นะครับแจกแกงมะรุมให้นะจัดโต๊ะจีนให้ลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็คือเจ็บจริงนะครับเตะจริงต่อยจริงนะครับ 5-6 คนลุมทำร้ายคนคนหนึ่งนะพอมันมีคนเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะมีคนตามนะสมมุติว่ามีคนข่มขืนเด็กเข้าไปอยู่ในห้องปุ๊บนะครับนะมีคนไปถามมีคนไปเปิดปุ๊บเฮ้ยมึงไปข่มขืนเด็กทำไมมึงทำอย่างนี้ทำไมนะแล้วเรามีคำตอบที่ไม่น่าพอใจนะตอบไม่ได้บอกไม่ถูกนะคนเปิดหัวเนี่ยมันจะมีแค่คน2คนนะครับที่เข้าไปจี้ไปถามนะครับว่าเอ้ยข่มขืนทำไมฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำไมแต่ทีนี้นะครับเวลามีคนเปิดแล้วมันมักจะมีคนตามในคดีลักษณะแบบนี้นะครับนะ เพื่อนๆในห้องนะครับ 5-6 คนหรือว่า 7-8 คนเนี่ยนะครับอาจจะมานะครับจัดแกงมาลุมให้อาจจะมาลุมกินโต๊ะนะครับนะบางคนนะครับถึงขั้นสลบเลยก็มีนะสำหรับการรับน้องนะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาว่า มีอำนาจอะไรนะครับถึงไปรับน้องเขามีนะครับหน้าที่อะไรถึงไปรับน้องเขาผมต้องบอกแบบนี้นะครับคำถามแบบนี้มันไม่มีคำตอบจริงๆครับเพื่อนๆมันเป็นนะครับวิถีชีวิตของคนคุกนะมันเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติกันมาว่านะครับคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่คนที่ข่มขืนผู้หญิงรังแกผู้หญิงเวลาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยนะครับจะถูกนักโทษด้วยกันเองเนี่ยรังเกียจนะครับเขาถือว่ารังแกคนอ่อนแอทำร้ายผู้มีพระคุณนะครับนะเป็นนักโทษสถุนเป็นนักโทษที่เกินเยียวยานะครับนะดังนั้นนะครับก็จะถูกรับน้องก็จะถูกทำร้ายซึ่งนักโทษด้วยกันเองเนี่ยก็จะไม่มีใครห้ามนะเขาเห็นคุณโดนทำร้ายในกรณีที่คุณข่มขืนในกรณีคุณฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับ เขาก็แค่ยืนดูถ้าเขาไม่เข้ามาร่วมนะแต่บางคนนะครับเห็นว่ามีคนเปิดเขาก็ตามนะเตะตามน้ำตีตามน้ำไปนะครับนะแล้วมันจะไม่มีความผิดในลักษณะแบบนี้นะครับนะมันจะไม่มีใครเอาเรื่องนะครับคนที่โดนรับน้องเนี่ยก็ต้องยอมรับสภาพไป ในวิถีชีวิตของคนคุกมันเป็นแบบนั้นนะครับนะส่วนบทสรุปว่านะครับใครผิดใครถูกสมควรหรือไม่สมควรอันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งกติกานี้ขึ้นมาแต่แรกนะครับแต่มันเป็นวิธีปฏิบัติของคนคุกนะที่ปฏิบัติกับนักโทษที่ข่มขืนหรือว่านะครับฆ่าพ่อฆ่าแม่รังแกผู้หญิงเขาจะทำแบบนี้กันนะนี่ก็คือเรื่องของการนะครับลุมกินโต๊ะนะครับหรือว่านะครับการแจกแกงมะรุมนะทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของแผลนะมีเพื่อนท่านหนึ่งถามมาว่าแผลคืออะไรนะครับแผลก็คือความบาดหมางนะเวลามีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยเขาจะเรียกว่านะครับมีแผลกันนะเขาไม่เรียกว่ามีเรื่องกันนะครับนะมันเป็นแผลมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับนะเหมือนกับแผลที่เราโดนทำร้ายนะทีนี้นะครับเวลาเราไปต่อยเขาคืนเวลาเราไปแก้แค้นเนี่ยเขาเรียกว่าแผลแก้นะถ้ามีเรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆเขาก็จะเรียกว่าแผลยังสดอยู่นะแผลยังไม่หายนะยังมีเรื่องบาดหมางกันอยู่เดินสวนกันนี่อยากแทงกันอยากต่อยกันอยากตีกันเพราะแผลยังสดอยู่นี่คือคำว่าแผลนะครับเขาใช้ในการเรียกแทนคำว่ามีเรื่องกันนะเวลามีเรื่องทะเลาะกันปุ๊บนะครับเขาก็จะเรียกว่าเฮ้ยผมมีแผลกับคนนั้นคนนี้อยู่นะถ้าไปแก้แค้นกันเขาเรียกว่าแผลแก้นะนี่คือลักษณะของคำว่าแผลนะครับนะมันใช้แทนเรียกการมีเรื่องกัน นะเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับเวลาเราบอกว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้มีแผลกับผมอยู่นั่นก็คือหมายถึงว่าเขาทะเลาะกันนะนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับนะครับโต๊ะจีนแกงมะรุมนะแล้วก็ความหมายของคำว่าแผลนะหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้นะที่นี้ด้วยนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม